โอ้ดูดิครับเนี่ยพามาดูแปลงผัก ของชาวบ้านเนี่ยครับปลูกกินเอง ผักปลอดสารพิษนะครับ ทั้งหมด ตรงนี้ก็เป็นบ่อกัก เก็บน้ำนะครับเนี่ย ใช้พลาสติกหุ้มนะครับเนี่ย โอ้ แวะที่วัดป่าถ้ำศิลาธรรมนะครับ ตรงนี้เป็นกุฏิที่พักสงฆ์นะครับ เนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์ครับเพราะว่าไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง เพราะตรงนี้เป็นอยู่บนเขานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรโยมอุปถัมภ์ป่ะ โยมอุปถากเนี่ย ปลาคาอันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟ โอ
บ่อปลาครับ
้
วัดถ้ำศิลา
ดูดิ โอ้ ขอขึ้นหน่อยเด้อ โอ้เยอะมาก
เอาอีกบ่ครับเอาหัวอาหารมาอีกบ่เตี้ยนี่นะ
ภาพหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ
แต่ผู้ที่เจ้ากวดศาลาเทิงของคนเจ้าผู้ที่เมื่อมันนี่แล้วมีคนแล้วศาลาเทิง
ไกลบ่ขึ้นไป
บ่นะ เดี๋ยวกลับพากัน
เข้าไปกราบพระข้างในก่อนครับ ลานวัดก่อนมันไหนๆจะเข้ามาวัดแล้ว เริ่มจากนี้เลยเนาะ
มันนี่โมเมนต์มือวัดพระเหรอ เป็นมือ
วันพระมั้งนี่นะ
มันมือดีแล้วไม่ได้สร้างบุญบารมีนี่นะกวาดศาลา
บ่ได้คิดว่าจะมาอะไรมื่อนี่บ่ได้คิดว่าจะเข้าวัด
นั่นแหละจะเป็นมือยังวะ
เออ
มือดี
เหมือนดีได้นี่
นี่สร้างบุญบารมีทำความสะอาดศาลาวัดเนี่ยว่า กุศลชุดแรกแหละ
แถมมันนี่บูชาพระอีก
เออ
แปลกดี
หาโอกาสยากนะสละเวลามากวาด
อืม
ศาลาบ่ค่อยมีเวลาเด้
อืม
บรรยากาศรอบๆของศาลา
เจ้าอาวาสบ่อยู่นำหมดเลย
บ่มีใครอยู่เลย มีแต่โยมอุปถากเพิ่นอยู่
อืม ข้างนอกนำ
หาโอกาสได้ยากได้นี่ ถ้าแม่นอยู่ต่างประเทศก็บ่ค่อยมีเวลามากวาดแบบนี้ได้ <laughs> นี่มันเป็นมื้อที่โอ้ บ่มีแหละหาเวลายากอยู่
ก็ปกติอยู่แต่ต่างประเทศบ่ พอมาบ้านก็เลาะได้บัด
เอ้ย
อันนี้เป็นแท่งน้ำเพิ่น
แม่นเพิ่นเอามาลงมาแต่ภูตรงหลังเขาก็ลงมาเก็บไว้นี่
เออ
เป็นแท่งน้ำเก็บน้ำแล้วก็ปล่อยลงหนองสระเพิ่นก็มี
อืม โอ้นี่ ที่ล้างหน้าล้างหยัง
ล้างบาตรเพิ่นเด้
อ๋อล้างบาตร
เออเป็น ล้างบาตรล้างหยัง
เออ บรรยากาศน่าอยู่
เป็นสถานที่สัปปายะ
ตรงนั้นไอ้เป็นทางขึ้นถ้ำแม่นบ่
แม่นทางขึ้นถ้ำ
อ๋อ
ข้างบนมันสิเป็นกระท่อมอยู่เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่ง
อ๋อ
มันใกล้ๆนี่แหละเป็น
ไปจ้ะ
บรรยากาศสงบเงียบ
กวาดข้างนอกก่อนเนาะ อันนี้เพิ่นอ่านว่า วิสุงคามสีมาบ่
วิสุงคามสีมา
คามอ่านว่าคามบ่ วัดป่าถ้ำศิลา ธรรม ความหมายมันคืออย่างนี้วิสุงคามสีมา
มันเป็นเขตของอุโบสถก็ได้แท่นอุโบสถคือเป็นวันพระวันหยังคือ ทำอุโบสถอยู่นี่ก็ได้
อืม
ทำพิธีกรรมหรืออาจจะบวชพระอยู่นี่ก็ได้
อืม ที่ยัง
เป็นล่างบาทเพิ่น
ล้างบาตรอ๋อยามเช้าเนาะเพิ่นมาล้างบาตรตรงนี้ ตอนแล้วน้ำเพิ่นเอามาจากไสเนี่ย
เป็น เจาะในพระลานหินเป็นระบบโซลาร์เซลล์
อ๋อเป็นแผงโซลาร์เซลล์เออ
ใส่หดต้นหมอกต้นไม้นะ
แม่นบ่
แม่น
อ๋อไปซะ โอ้เป็นธรรมชาติขนาด โอ้บรรยากาศ อันนี้เป็นที่นั่งปฏิบัติธรรมของ พระธุดงค์นะครับเนี่ย สมัยเมื่อก่อนนะครับตอนนี้คือล้างแล้วเนี่ย แต่บรรยากาศยังได้อยู่ครับ เนี่ยเป็นบริเวณปฏิบัติธรรมนะครับเนี่ย
ยัง ท่านมาบูรณะใหม่
บรรยากาศ มองไปท้องทุ่งครับ มีเสียงนกเสียงร้องบรรยากาศดีมาก
บูรณะใหม่นั่นมันสิคักอยู่
เนี่ยถ้าไม่มีวัดนะครับโอกาสที่จะโดนไฟไหม้ก็สูงนะเนี่ยครับ พอถึงหน้าแล้งเนี่ย มันจะเป็นไฟไหม้เขา อ้าวไหนๆก็มาแล้วครับรดน้ำต้นไม้ให้ท่านก่อน
น้ำแห้งขนาดเลย
เออ
น้ำโซลาร์เซลล์ แห้งขนาด
เปิดมาได้มาคำโพดบ่มีแดด ถ้ามันติดก็ช่วยได้ง่ายขึ้นไปปลูก
นี่อยู่ใน
แม่นไม่โป๊ะ
เสื้อใหม่ในผู้พระเพิงนี่เนาะเพิ่นนะใหม่เลย
ไม่แบบว่าเพิ่นเอาก้าใหม่มามันติดมานำหมนะหรือใหญ่เลย
ผู้พระเพิงนะที่ใหญ่อย่างนี้
บ่ย่านบ่มาผู้เดียว
มันเคยแหละมันจิ้นซ่านะคน แต่เราบ่ให้มาผู้เดียวแล้วเราบ่จักเราบ่จักแล้วด่าหัว
อืม
เราบอกว่าแน่ตาไม่เห็นน่ะไม่กลัวหรอกกลัวคนหรอก
อืม
เขาบอกกัน เอาคนไม่เจ้าถูกแล้ว
ครับหลอดไฟแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย พอมืดค่ำแสงก็ออกแล้วเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นกุฏิท่านครับ นี่พอแค่นี้ครับเพราะว่าไม่ได้ไปถึงถ้ำ เพราะเจ้าว่าท่านไม่อยู่ครับ
คลิปหลัง
เออ
ผมได้ภาพโปรดติดตาม
เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูใหม่ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ